มาหาหมออยู่อาทิตย์ละ2 วัน ก็โทรคุยกันว่าแกจะมา เออ เราก็ทำงานได้แล้วทำงานอาทิตย์ละ2 วันตอนนั้นนะอาทิตย์ละ2 วันวันละ2 ชั่วโมง ตอนที่รู้จักกับพี่ละออนะ
จ้ะ
รู้จักกันทำความรู้จักกันที่ร้านอาหารที่เราทำงานพี่แกมาหาเรา ที่ทำงานเขาไปเที่ยวสวนทิวลิป
จ้ะ
เสร็จแล้วเขาก็มาแวะหาเรา แล้วก็เราก็รับหน้าที่ต่อจากป้า ป้าแกพาไปเที่ยวตอนกลางวันตอนกลางคืนเราพาเที่ยวไง
จ้ะ
แล้วพอเราตั้งแต่เจอกันน่ะ เราก็ยังไม่รู้หรอกว่าเราจะเข้ากันได้หรือไม่
จ้ะ
แต่พอเจอกันปุ๊บเหมือน
ม่วนกลึบ
อะไรเสียบปุ๊บมันก็ติดปั๊บไปหมดเลยติดยาวเลย
ม่วนกลึบ
ความสุขก็มาเลยใช่ไหม
ม่วนกึ๊บ จ้ามาเลย
ความสุขเกิดขึ้นเลย
ไปกินข้าวก็จะพูดคำว่าม่วนกึ๊บนั่นแหละตลกดีก็จำมานั้น <laughs> ไปไหนเราก็ม่วนกึ๊บ
คือโลกนี้เปิดเลยใช่ไหม
แล้ว ใช่โลกนี้เปิดเลยโลกนรกเปิด ขึ้นสู่สวรรค์ทันทีเลย <laughs> มีความสุขเหมือนขึ้นสู่สวรรค์
อ๋อพูดแล้วขนลุกนะ ขนลุก
ชั้นดาวดึงส์นะจริงๆเพราะว่าตั้งแต่เกิดมา59
ยังขนลุกอยู่เลยไหมเนี่ย
ปี เพิ่งจะมีความสุขในวันสงกรานต์ครั้งแรกในชีวิต
ที่เจอพี่ละออน่ะนะ
ใช่ เหมือนสวรรค์เปิดอ่ะ คิดอย่างเงี้ยนะในใจอ่ะ
ใช่ไหม
โอ้มัน
เพราะว่าตายายสอนเอาไว้ว่า สวรรค์ในอกนรกในใจ เวลาเรามีความสุขเราก็เหมือนขึ้นสวรรค์ ถูกหวยรวยเบอร์เราก็มีความสุขก็เหมือนเราขึ้นสวรรค์
คุณพี่
กับบุญที่เราทำเอาไว้
คุณพี่นี่เป็นอะไรคะเนี่ยเป็นเทวดามาโปรดเขาหรือไง
เป็นนางฟ้า
นางฟ้าเหรอ
นางฟ้า
นางฟ้านางฟ้า
นางฟ้า
นางฟ้าตัวน้อยๆ
นางฟ้ามารับออกจากหลุมนรก
<laughs>
<laughs> ให้มาสู่สวรรค์ด้วยกันไง
โอ้
ตอนนี้เราขึ้นสวรรค์บนดินแล้วเนี่ยเราอยู่สวรรค์บนดิน
ยพูด โอ้ยพูดเกินไปแล้วแหละน้องกานดา
อันนี้จริงๆตอนนี้เราคิดว่าเรา
แต่
ได้เกิดใหม่เป็นอยู่บนสวรรค์บนดิน
เป็นคำพูดที่มหัศจรรย์ในชีวิตของพี่ละออเลยนะเนี่ย
ในชีวิตของหนูเหมือนกัน59 ปีเนี่ย
คือ จะมีใครสักคนที่
จ้ะ
ครั้งแรกในชีวิต
มีความรู้สึกดีๆแบบนี้ให้พี่ละออ
ที่พูดจริง ตัวจริงเสียงจริงเนี่ย
แต่ว่าเรื่องนี้คุณพี่ลักษณาเขาก็มีความรู้สึกดีๆ
จ้ะ
กับพี่ละอออยู่เนาะ
จ้ะ
เออ
ลูกชายเขาลูกสาวเขานะป้าลักษณาน่ะ
ตอนนี้อ่ะ
เขาก็รักเรา
อืมโอ้จ้า
ฮะ
เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์เอาให้เห็นหน้าเห็นตากันอีกทีนะจ้ะ
ลูกโป่ง ลูกโป่งลอยฟ้าอยู่ไหนไม่เห็นเลย
เพราะว่ามันจะได้มีสมาธิ
อ๋อนู่นนู่นหน้ารถ
มากกว่านี้ไม่ มีเสียงเพลงอะนะอยากได้ยินเขา
ลูกโป่งลอยฟ้าแบบเขาใช้แก๊สอ่ะ
เออ
ก็
เออ
ตั้งกล้องคุยกัน
แล้วคนสัมภาษณ์เนี่ยรู้สึก
เป็นเหมือนลูกโป่งนั่นแหละ
ยังไงฟังแล้ว
หนูก็ขนลุกไปหน่อยหนึ่ง
นะหน่อยเดียว
อยากคนขึ้นไปแต่มันเปิดแก๊สอ่ะใช้แก๊สอ่ะ
โอเคนะ เดี๋ยวค่อยคุยต่อเรื่องนี้ น่าติดตาม
ดูสินกบินเต็มเลยวันนี้เจอนกเยอะมาก
ใช่ไหมคือนกมาอวยพร
นก นก นกหมายถึงความอิสระเสร
มาเปิดทางให้แต่เช้าเลยอ่ะ
ี
อ๋อ
ราบรื่น
มาต้อนรับทั้งนกเล็กนกใหญ่เต็มเลยนะดูในวิดีโอสิ
ใช่ไหม
จ้า
มาเปิดทางมาต้อนรับพี่ละออเปล่า
เปิดทางให้เราไปรับนางฟ้า
ไม่ <laughs> เออ
นางฟ้ามาแล้ว
ก็เพราะ ก็
นางฟ้ามาดึงเราขึ้นจากนรก
เออ โอ้ยน้องกานดาขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆเลย
ที่เราป่วย ในชีวิตเราป่วยมาตลอดไง
เออแล้ว
สงกรานต์นะเราป่วยมาตลอด
เออ
แต่สงกรานต์ในปีนั้นเรามีความสุขตั้งแต่1 ทุ่มถึงเที่ยงคืน
เออ
ไม่เหนื่อยไม่เพลีย
เออมัน
และทำงานได้มากขึ้นเดี๋ยวนี้5 วันนะ
นั่นนั่นเห็นไหมโอ้
อังคารพุธ
อืม
โฮ
แล้วก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์
พลังนะ เนี่ยพลัง
ศุกร์เสาร์อาทิตย์เป็นวันที่สำคัญมากนะทำงาน 3 วัน
ได้พลัง
ได้พลัง
ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่เขาก็เหนื่อยกันแล้วนะ
เออได้พลัง
แต่เราหายเหนื่อยอ่ะ
เออได้พลัง
เราหายเหนื่อย
เดี๋ยวขอ
จากทำงาน2 วันมาเป็น5 วัน
เดี๋ยว
ไม่เหนื่อยเลย
พลังจวดจวดจวด
เออ
เดี๋ยวถ้าถึงตอนนั้นแล้วขอสัมภาษณ์แบบเห็นหน้าเห็นตาอีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะถ้าไม่เหนื่อย
พูดแล้วพูดอีกก็เหมือนเดิม
ด้วยความยินดีค่ะพูดกี่ครั้งร้อยครั้งก็เหมือนเดิม
ก็เหมือนเดิม
ถ้าไม่รบกวน
ตัวจริงเสียงจริงไม่มีรบกวน
นะ
มีแต่คำว่าความสุขตอนนี้เรา
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
อยู่ในกลุ่มนางฟ้าด้วยกันแล้วเรามีความสุข
โอ้ <laughs>
อยู่ในกลุ่ม CZ
ในกลุ่ม
เรา
เออ
นางฟ้าสี่แซบแซบเวอร์
คือ เราไม่ได้จินตนาการไปเองนี่คือความจริงใช่ไหม
ใช่เพราะว่า
นี่มันคือความจริง
นั่นสิ
ฝรั่งอ่ะถ้าเขาไม่เห็น
นั่นสิ
ใช่ไหม
เขาจะไม่เชื่อสามีเราเห็นแล้วเราตายแล้วฟื้นหลายรอบ
เออ
สามีเราตามใจเอาใจเราทุกอย่างเพราะเราเขาอยากให้เรามีกำลังใจสู้ต่อ
แล้วก็มีใครคนหนึ่งมาเพิ่มกำลังใจให้ใช่ไหม
และมีกำลังใจไง ไม่คนหนึ่งหรอกสี่คนนะตอนเนี้ย
<laughs>
มีป้าลักษณามีพี่ละออมีเพื่อนรัก เพื่อนรักชื่ออะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้ลืมคุณอีทคุณอีท
ครูอีทครูอีทครูอีทครู
พรพาน
คุณอีทเป็นเพื่อนรักนะตอนเนี้ยเปิดตัวเพื่อนรัก
แล้วก็มีเพื่อนรักเพื่อนใหม่อีกคนหนึ่ง
เพื่อนใหม่อีกคนหนึ่งยูทูบเบอร์
ถ้าเราเอาปีเกิดของเราตามสำนวนเบียนว่าเราอายุเท่าเขา
โอ้โห งานนี้มีสีสันดีมาก
เอาตามที่เราเกิด
เออ
ดูสิดูสินกไปไหนก็มีแต่นกมารับ
เราอายุเท่าตัวเอง
เออนั่นสิ
มาเป็นฝูงเป็นฝูงเลยเห็นป่ะ
แต่ก็จริงนะมอง
แล้วรู้ไหมว่าพี่เนี่ยเป็นคนชอบนก
เห็นครั้งแรกอะถูกชะตา ถ้าคนไม่ถูกชะตาเนี่ย
พี่เป็นคนชอบนก
พูดแล้วเรา
หนูก็ชอบนกลูกหนูก็ชื่อนก
แล้วก็ แล้วก็เมืองอูมที่พี่อยู่ก็เป็นเมืองที่มีสัญลักษณ์เป็นนก
จ้ะ
เพราะฉะนั้นเราก็บินมาหากัน
โอ้โห โอ้โห
เออ
สุดยอดสุดยอด คุณสามีพูดด้วยอ่ะ
เออ
เขาบินมาถึงสนามบินแล้วเหรอเดี๋ยวเราจะไปรับเขาบอก
<laughs>
เมื่อวานนี้ก็พูดกับป้ารัตนาว่า ให้แกขี่เครื่องบินไปสิแกบอก <laughs>
<laughs>
ก็เพื่อน
โอ้ ความสุขเต็มเต็ม
เพื่อน เพื่อนอีกคนนึงอ่ะเขามีรถแต่แฟนเขาขาไม่ดี
จะ
แล้วเขาก็ไม่อยากขับรถไกล
อ่าฮะ
เขาอยู่เดนฮาร์ก เขาไม่อยากขับรถไกลเขาอยากนั่งรถบัสรถไฟมาก็แล้วแต่ขอให้เขามาก็แล้วกัน เออ
อ่
7
ขอให้เขา
า
โมง 7 โมงที่เราออกจากเดี๋ยวจะดูว่า
พาเพื่อนมาหาเราก็พอใจแล้วใช่ไหม อืม
จ้า
กี่โมงอะไร
เขาจะมารถอะไรก็ได้มาเครื่องบินก็แล้วแต่
ให้อยากรู้
ประมาณครึ่งชั่วโมง
เขาพาเพื่อนเขามาหาเขาพาเพื่อนเรามาหาเราในงานสำคัญเนี่ยเราก็มีความสุขแล้วเราคิดแค่นี้
ค่ะ อืม
เขาไม่เราตอนแรกเรา ขอให้เขาไปแวะรับป้าได้ไหมเขาบอกเขาไม่เอารถมาโอเคเราเข้าใจ สามีเราบอกขี่เครื่องบินมาก็แล้วกันเดี๋ยวรถนี่ไปรับเอง
โอ้สุดยอดเลยโรดี้คุณเนี่ยซูเปอร์ฮีโร่อืม ของน้องกานดาเลยแหละ
<laughs> ฝรั่งเขาไม่ อัพสเตีย คนต่างชาติทุกคนหรอกนะ
ใช
เออ่แต่ว่า
ใช่ใช่
สามีเรานี่
แต่ว่าคนคนนี้
สามีเรานี่แยกแยะว่าคนจะดีประเทศไหนก็ดี
ได้เลย
อืม
คนจะเหี้ยประเทศไหนก็เหี้ย
อืม มาซาน <laughs> น้องกานดา
แล้วถ้าใครพูดคำว่าเมืองไทยมีโสเภณีเยอะแกจะเถียงนะหยุดพูดคำนี้ เธอไปเห็นอะไรมามั่งฉันเห็นมาเยอะกว่าเธอ
อืม
นั่น
อืม
แต่เขามีกันทุกประเทศนั่นแหละ
เขามีทุก
ใช่
เออเพียง
ประเทศไม่ใช่มีแต่ที่นั่นที่นี่ก็มีแกบอก
อืม
เพียงเพียงแต่
มี
เออ
ว่าคนนั้นจะไปเจอหลุมตรงไหน
ใช่เธอ
เจอ
นั่นแหละแกบอกว่าเธอไปเที่ยวที่ไหนมาบ้างฉันจะให้ดู
อ่า ฮะ อ่ะ
เธอไปเที่ยวที่ไหนมาบ้าง
แต่จริงๆนะ
อ่ะ
โสเภณีนี่มีทุกประเทศและเป็นอาชีพที่ดั้งเดิม
ฉันรู้ เพราะฉันไปมาหมด
อ่า
ใช่
ของ
ฮะ
ตรงนี้ฉันไปมาแล้วฉันนี้ฉัน
โลก
อืม
ไปมาแล้วเธอไปตรงไหนมาบ้าง เธอเคยไปไหมตรงนี้ตรงนี้
นั่นมาซาน
เธอไปดูแต่สิ่งนั้นเธอก็เจอแต่สิ่งนั้น
อืม
แม่นแล้ว
เธอชอบสิ่งนั้นเธอก็ไปเจอสิ่งนั้น
ใช่
ใช่แล้ว
ใช่เธอชอบอันนั้นเธอไป
เธอเป็นคนแบบนั้นเธอก็ไปเจอแต่เรื่องอย่างนั้น
เพราะฉะนั้นสี่สาว
สามีฉันนี่
สี่สาว
สามีเราเนี่ยนะ เป็นคนชอบไปทำบุญ ชอบทำบุญเพราะว่า พระไม่ได้บอกว่ามึงต้องมาทุกวันอาทิตย์ มึงต้องมาทุกวันจันทร์ มึงต้องหยุดงานทุกวันอาทิตย์มึงต้องหยุดงานทุกวันจันทร์ไม่ได้บังคับ พระมีแต่บอกว่า welcome วันเนีย you well
อ่าฮะ
Buddha welcome เอาไต welcome
เมื่อไหร่ก็ได้ที่ใจคุณพร้อม
ยายคม อย่าวันเนี้ยยาย wel ยายคมอ่ะ
อ่า อ่า
ยายนิด wel นิดคมอ่ะนิด fabriek
เออ
แกเลยชอบบูด้าไง
เออ
อ่าใช่ไหมที่รัก
เมื่อไหร่ก็ได้มาเลย เมื่อคุณพร้อม
ใช่
อ่า
เมื่อคุณต้องการอ่ะก็เหมือนกันดาเนี่ยกันดาถ้าคนดียินดีต้อนรับแต่ถ้าคนไม่ดีตอนนี้ปิดหมด
อ่าคุณมา โอเค
ปิดหมด
เออพอ
คัดออกทีละคนทีละคนทีละคน ใครมีปัญหาอะไรเรื่องมึงไม่ใช่เรื่องกู
<laughs>
เอามาเอาคำนี้มาเอาขอมือนะ
คัดออกคัดออก
ปัญหาของมึงไม่ใช่ปัญหาของกู
คัดออกใช่ไหม
เอาจริงๆ ที่ทำงานก็เหมือนกัน
คัดออกจากทะเบียนบ้าน
ที่ทำงานนะอิจฉาเรานะ
เออ
คนมีแต่คนจีนเรามีคนไทยคนเดียว คนนั้นอย่างนั้นคนนี้ปัญหาของมันไม่ใช่ปัญหากูน่าสงสารนะเพราะว่ามันไม่เคยคิดดี ชีวิตมันถึงได้เป็นลูกจ้างเขาอยู่ตลอด กูคิดดีทำดีกูมีแต่คนดีๆมารักกูมีแต่คนดีๆมาเอาใจกูกูมีผัวรวย
อ่า
ผัวรวยก็ไม่ใช่ว่ารวยตอนนี้ รวยเพราะกูช่วยกันทำ
นั่น
ผัวกูก็มีธุรกิจของเขากูก็มีธุรกิจของกู เออกูช่วยกันทำผัวกูขยันกูขยันเราช่วยกันเราถึงได้รวยได้ รวยอันดับแรกไม่ต้องรวยอย่างอื่นรวยจากใจ
ฟังข้อคิดดีๆจากคุณกานดา
ให้แม่รักแม่รักทุกวันละ
อย่าเรียก
รักทุกวันให้กินทุกวันวันละ 100 บาท
ชื่ออย่าเรียกว่าอะไร อย่าเรียกชื่อ
ก็เรียก
ที่เมืองไทยนะ
เป็นเพื่อนกันอะนะเป็นเพื่อน
แล้วก็ให้เกียรติเขาหน่อยเพราะเรา
ที่เมืองไทยนะให้กินทุกวันวันละ100 บาทแม่นะ
จ้า
รักทุกวันให้กินทุกวันวันไหนๆก็รัก สงกรานต์ปีใหม่อยากให้ก็ให้ถ้าไม่อยากให้ก็ไม่ให้ ให้แล้วเรามีความสุขเราไม่เดือดร้อนเราให้ ถ้าใครเดือดร้อนมาเมื่อก่อนเราให้ยืม20,000ให้2,000นะไม่ต้องมายืมอีกแล้วนะไม่มีให้
จบข่าวใช่ไหม
จบค่ะแต่เดี๋ยวนี้2
ปิดบัญชี
บาทก็ไม่ให้นะ เดี๋ยวนี้ไม่ให้
คือเราอายุมากแล้วไง
เพราะว่าให้มาเยอะแล้วให้ตัวเอง
ใช่ ใช่เราต้องดูแลตัวเอง
ต่อไปนี้เราต้องดูแลตัวเราเอง
ต้องรักตัวเองให้เป็นแล้วค่ะนี่
เราไม่ ไปยืมใครไม่เป็นภาระใครก็บุญแล้ว
ดอกทิวลิป
ถ้าใครมายืมคุยกับเราคุยได้แต่คุยเรื่องเงิน เรายังไม่เคยยืมเธอเลย เรามาอยู่นี่ได้ก็ตัวเราเอง
ปีหน้ามาถ้ามาอีกถ้า
เธอไม่ได้มาช่วยให้เรามาอยู่นี่ได้ เรามีงานทำเรามีสิ่งดีๆเพราะสมองดีๆของเราทำงานให้เรา
สวรรค์แก
เราไม่เคยเอาสมองเธอมาช่วยเราหาเงิน
เรามาเอง เรา
เธอไม่จำเป็นต้องมาช่วยเราใช้เงินหรอก
คือเรา
ไม่ต้องยืมถ้ามีให้เลย มีเหมือนกันแต่มีไว้ให้พ่อแม่พี่น้องก่อน
ใช่ไหม
ที่ติดไว้ที่บ้าน คิดว่า
วันนี้เปิดใจเปิดใจเปิดความรู้สึก
แบบนี้มันมีจริงเหรอ
เปิดชีวิต
มันสวยอย่างนี้
ที่
จ้ะ
แต่พอเราโต
เรามีโอกาสได้มาพบกันอีกครั้งหนึ่ง
ว่ามันมีจริง
ใช่
ในวันสำคัญก็คือฉลองครบ
แล้วเราก็
25 ปี
สวรรค์
ครองรักครองเรือน
ที่ชอบ
ที่เนเธอร์แลนด์
เพราะว่าบางคน
เราจากเยอรมันเรามีโอกาสมาเราก็ดีใจมากๆเลยสาม
ก็
แต่
สาว
อยู่
สำหรับเราอ่ะ
คนละประเทศยังได้มาเจอกันนะ
อยู่ เราอยู่เมืองไทยเราไม่ได้เจอกันนะคะแต่เรามาอยู่ที่นี่
ได้มาเจอกัน
ด้วยบุญหนุนบุญสัมพันธ์มาถึงกันมันต้องเจอกันที่ต่างประเทศ <chuckles>
ใช่ใช่ใช่
มันคักคักคักอีหลีคักอีหลีคักแน่ๆโดยเฉพาะเออ
ก็ ป้าลักษณาเมื่อก่อนแกก็เป็นคนรวยแกย้ายบ้านมาอยู่ที่นั่นเราทำงานที่นั่นไงมารู้จักกันอ่ะ
ใช่ ใช่ สุดท้ายก็ไม่แน่นอน
จ้ะ
ชีวิตแต่สุดท้าย
เราก็ออกจากที่ทำงานตรงนั้น
จ้า
แต่เราก็ยังรักกันอยู่เพราะเราไปทำบุญด้วยกันไงสายบุญไง
จ้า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 
แต่ว่าก็
ก็ ถือว่าเป็นบุญสัมพันธ์หนุนให้เรามาถึงกันมาเจอกันในวันนี้
แต่เมื่อกี้ก็ขนลุกไป
ใช่
เนาะ
หน่อยหนึ่งนะ
เออเป็นสายบุญมาเจอกันไง
แล้วจะ เป็น ก็ขอบคุณน้องกานดามากๆขอบคุณอีหลีขอบคุณหลายหลายที่
ขอบคุณคุณ ขอบคุณคุณพี่ด้วยค่ะ
รู้สึกดีๆต่อพี่ละออเด้อแล้วพี่ละออ ก็ได้
มันกำลังใจ
รู้สึก ดีอีหลี
ใช่
มีกำลังใจที่เห็นน้องมีความสุขเห็น
จ้ะ
เราก็เจอกัน
ก็เล่าให้กับ
เขาเรียกอะไรนะ
YouTube เพนฟัง ก็เหมือนกับว่าเขาจะเชื่อเราหรือเปล่าก็ไม่รู้อะนะเราก็เลยลองก็ตั้งใจแหละชวนเข้ามา
สิบตาว่าไม่เท่าตาเห็น
ชวนเข้ามาว่าเอ๊ะเราพูดไปก็เหมือนว่าเราจะขี้โม้ขี้ฝอยเนาะ
อืม
โอ้ยจะว่าตัวเองดีคักขนาดเนาะมีคนมาปลื้มแล้วก็เพิ่นป่วยแล้วเพิ่นก็ดีขึ้นจังซี้จะมาว่าเราเว้าคักเว้าแน่มา
อืม นะ
มานำกันโลด
ก็คือก็ไม่ใช่ไม่เชื่อพี่ก็เชื่อฟังแล้วก็เมื่อกี้ยังขนลุกอยู่นะหนูอะ
ก็ดีใจ
จ้ะ
แต่ว่าคือทำไมจะไม่เชื่อล่ะแต่ก็คือถึงอยากมาเจอด้วยตัวเองนะอือฮึ
สวรรค์มีจริง
แล้วตัวเองแล้วคิดยังไง
มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยเราอยู่ในบนสวรรค์ตอนเนี้ย
ก็เพราะว่า
น้องกานดาลองฟังความคิดเห็นของ
อ๋อ ก็ตอนแรกเจอกันวันแรกพี่เขาก็จ๊อกจ๊อกจวกจวกอะไรนะภาษา
โจกจากโจกจากกระโซกกระโชกโคกหากภาษาโคราช
จวกจาก พูด พูดใส่เราอะนะเธอจะมาช้าๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เพราะ
แน่นอน เราไม่ชอบ แล้ว
อ๋อ
เขาป่วย
อืมคือเราก็ป่วยอะนะ
เนี่ยมัน
คือน้องกานดา น้องเพนน่ะเขาป่วยเหมือนกัน
อือฮึ
ป่วยเป็นโรค
ซึมเศร้าจ้ะ ร้องไห้ร้องไห้อะไรอย่างเงี้ย
เส้นเลือดในสมองตีบของเราอ่ะ
ไม่ทางนี้เอาลองฟังทางนี้ดูว่า
ทางนี้ทางนี้
เขาเจอพี่ละออแล้วเป็นยังไง
อ๋อ
ลองว่าดูเจ้า
ก็พอเจอแล้วก็อ่ะ ก็ว่าพี่เขาคุยเก่งอะนะก็ตามไปถ่ายวิดีโอเขา
เราหนีนะเราไม่เอานะ
เขาไม่เอาเรา ตอนแรกเขาไม่เอาหนูตอนนี้เขาเอาหนูแล้ว
<laughs>
แต่ว่าพอหลังจากนั้นก็ชวนเขาทำ YouTube อยู่อะไรอันเนี้ย
มันก็ตรงใจเรา
พอได้พูดได้คุยหลังจากวันนั้นอ้าวก็คือแบบเหมือนแบบปลื้มอะนะเพราะว่าพี่ละออเขาพูดให้กำลังใจ
เออ นั่น นั่น
แล้วก็ คือว่าเขาชอบพูดสนุกอะนะแล้วก็ให้กำลังใจคือเขาพูด
ใช่
คำพูดเขา
ยิ้มตลอดอ่ะ
ใช่สนุกแล้วก็ให้กำลังใจแล้วก็อะไรอีกอย่างหนึ่งนะ
ยิ้มสวยยิ้มสวย ยิ้มสยามโอเคเอาเว้าต่อไป
เขาชื่นชมเราอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขาให้กำลังใจหนูก็ยังว่านี่เขาหยอดยาให้เราหรือเปล่าตอนแรก
ก็ชื่นชมนะพูดถึงจริงๆนะอย่างน้องกานดาเนี่ย
แต่เขา
ยาใจไง
พี่ก็ชื่นชม
ฮะ
ยาใจหยอดยาใจ
เออ หยอดยาใจ
หยอดยาใจ
ไม่ ไม่ใจ
ยาให้มีความสุขไง
เราเป็นผู้หญิงที่มีความสุขอะนะ
คราวนี้ก็
เติมความสุขความอบอุ่นให้
ให้คนอื่น
คราวนี้พอมา
ได้ทีนี้ฟังต่อ
หัวใจพองโตใหญ่เลยคราวนี้อีตองที่เขามาดีดกีตาร์ไออูคูเลเล่ให้ฟังเนี่ย
อูคูเลเล่
คราวนี้หัวใจก็เท่านี้เลยค่อยๆโอ้
นั่นว่าซาน
โอ๊ยทำไม แบบ
บาน
เบ่งบานพองโต
แฟนคลับ
เออ
ตัวจริง
ใช่ใช่
ทำไมรู้สึกดีๆแบบนี้ถาม
ก็
มัน
มันก็
ยิ้มได้
ยิ้มได้หัวเราะได้
สดชื่น
สดชื่น
เพื่อนใน YouTube เห็นแล้ว
เขาก็พูดกันทุกคนว่าเราเปลี่ยนไปอะนะคนละคนนะ
น่ะ น่ะเห็นไหม
จาก <coughs> หน้ามือเป็นหลังมือนะจากคนที่มานั่งร้องไห้พูดช้าๆคิดไม่ออกพูดอะไรก็นึกไปเถอะ
เดี๋ยวนี้พี่ละออจวดจ้าดเลยจวดจ้าดตามพี่ละออเลย
ก็จะเข้ามา เหมือนเขาตอนแรกเราก็ไม่คิดหรอกว่ามัน
คนคนนี้จะ
จะมา
อะ
จริงใจหรือจะมาทำให้เราดีหรืออะไรอย่างเงี้ยคือ
ก็ไม่มีใครคิดถึง
อาจจะมาเพราะว่าเราทำ YouTube ด้วยกันหรือ
YouTube เพราะว่าเราชอบเราอยากจะทำ YouTube
อะไรอย่างเงี้ย แต่พอว่าอยู่กันไปสักพักเอ๊ะทำไมเราเอาพูดตรงๆคิดถึงกันนะ
เออ
เป็นห่วงคิดถึง
ก็
พัน
เออก็เกิดเนี่ยมัน
ผูกพัน คิดถึง
น้องกานดาก็เป็นอย่างนี้นะ แล้ว
ห่วงใยผูกพัน
อืม
ตืดๆเลยใช่ไหม
จากที่เราน่ะ
หลังจากนั้นเจอกันก็ดีใจนะ
จากที่วันแรกเจอกันเราไม่เอาเลยนะ เพราะว่า
ขนาด
สำลีน่ะสำลีบอกว่า พี่ละออพี่ออพี่ออพี่ระวังเด้อพี่น้องคนนี้เขาเป็นโรคซึมเศร้าพี่อย่าพูดเสียงดังกากากใส่เขาว่ะโอ้ถ้าอย่างนั้นฉันจะไปละเด้อเย็นนี้ฉันมีนัดด้วย ฉันไม่สนใจอะไรเขาดอกเด้อว่า
จะไม่มาแล้วจะหนีแล้ว
ฉันจะหนีละเด้อฉันจะหนีฉันไม่นี่ก็ตามมาอย่างงี้อย่างงั้นก็ฉันเนาะฉันแล้วเขาก็เอาคำว่า YouTube มาล่อฉันว่าพี่แต่พี่พูดอย่างนี้พี่ดีอย่างนี้พี่น่าจะทำ YouTube เอา ก็โดนใจปิ้งเข้าไปเลยเนาะแต่ว่าโอ๊ยเอามามีเวลา30
เอา
นาที
ให้หนูพูดหน่อยเอาจริงๆอ่ะลูกสาวอ่ะนะ ลูกสาวเห็นวิดีโอลูกสาวเห็นถ่ายรูปส่งไปดูคลิปดูอะไรก็บอกแม่ ป้าคนนี้ใครอ่ะทำไมแม่ดูมีความสุขจังอยู่กับเขาลูกสาวพูดอะนะ
ว่าซ่าน อ๋อ
แรกๆเขาก็เรียกป้า
เออ
แม่เขาเหมือนครูนะ
อ่ะ
แม่อยู่กับเขาแล้วแม่แบบสดชื่นและยิ้มมากเลยนะอันนี้คำพูดจากลูกสาวนะ
จ้ะ
เขาพูดแต่ว่า คนที่ติดตามเราใน YouTube เนี่ย 5,000 กว่าคนนะแต่ติดตามจริงๆแล้วก็ น่าจะ20เอามากกว่านะ50
เอา
คนเขาก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
จ้ะ
เราแบบว่าคือ
เปลี่ยนไป
เปลี่ยนไปอ่ะ
ในทางที่ดี
ก็ยินดีกับเราด้วยที่เราหายป่วยอะไรเงี้ยเหมือนจะแบบว่าปกติแล้วอะไรเงี้ย ก็ขอบคุณนะคะคุณพี่
โอ้ขอบคุณมากเช่นกันโอ้ยมาพูดแบบนี้ทำให้เราปลื้มปริ่มปริ่มปริ่มไม่ใช่หรอกก็ถือว่าฉันก็ถือว่าฉันคนโคราชฉันขอพูดโคราชสักหน่อยด้วยว่า
ที่
ทั้งหมดทั้งสิ้นนี่ก็คือความดีของพวกเจ้าสองคนสามคนนี่แหละที่นั่งอยู่ก็ฉันนี่นะโดยเฉพาะ ครูอีทที่เป็นเพื่อนร่วมทางมาจากเมืองไทยเด้อมาจากโคราชคอนบุรีโดยกันที่นี่ก็เราก็
ดูแลกันมาตลอด
ดูแลมากันตลอดจนถึง
อย่าร้องไห้
ตั้ง อยากเอานะ
มาก
นั่น นั่นนะ
ขอจับ
ซาบซึ้ง
นะ
อยากร้องไห้
อยาก
เรากอดกันกันแล้วกันนะ
นั่นเห็นไหมเนี่ยครูอีทถือว่าเป็นน้อง
ขอพลัง ขอพลัง
น้องรัก
จ้ะ
น้องรักเพื่อนรัก
เราก็ให้พลังกัน
ผู้ร่วมทาง
ลูกลูกรัก
ลูกโอ้ไม่เอาไม่เอา <laughs> มันไม่ใช่โอ้ยแกใหญ่ฉันเท่าขนาดนั้นทีนี้
พี่ใหญ่
ไม่เพราะว่า
อ่ะ
พี่ใหญ่กำลังดีอยู่แล้วชื่อพี่ใหญ่
พี่ใหญ่ แต่ว่าน่ารักน่ารักครูออ
ดีนะจ๊ะ
พี่ใหญ่พี่ใหญ่
น่ารัก เออเสร็จแล้วก็มาเจอ มาติดตามคุณลักษณาจนคุณลักษณาก็ดีขึ้นลูกเต้าเขาก็กลับมาดูแล
ดีใจที่ได้รู้จัก
นะ
นะ
ใช่
แล้วก็มาเกี่ยวข้องกับ
เมื่อคืนเราก็คุยกันทั้งคืน
มาเกี่ยวข้องกับน้องกานดาก็มีกำลังใจเนี่ยฉันดีใจฉันดีใจ
เนี่ยเราได้พูดคุยกันอย่างนี้แล้วมันทำให้เรามีความสุขนะ
นึกถึงรอยยิ้มพี่ตลอดเลยนะ
ใช่ใช่
นึกถึงรอยยิ้มพี่ตลอดแล้ว
นะ
พี่น่ะ
ก็
มันมีพลังขึ้นมา
เออเพราะว่า
ขอให้ได้เจอกันในวันสำคัญนี้ก็
พลังแห่งความรักอะ
น้องการดา
สุดยอดแล้ว
คือเราก็
น้องการดานี่พอบอกว่าดีขึ้นจากการที่เจอพี่ทำให้พี่มีกำลังใจว่าอ้อกำลังจิตกำลังใจความรู้สึกดีๆ
รู้ได้เลยว่า
พลังจิต ของเมตตารักของพี่เนี่ยมัน
เหมือนกับอยู่
มีจริง
อืม
มีจริง
สวรรค์บนดินอะทุกวันเนี่ยมีความสุขเหมือนสุข
มีจริงแล้วให้ผู้อื่นได้
ใช่
มันเหมือนแบบว่าเราไม่เคยมีความรู้สึกอย่างนี้มานะ
มอบ
ใช่
มันเหมือนมีพลังเราก็แปลกนะคือเราก็ไม่เชื่อตัวเรานะ
และที่สำคัญนะสงกรานต์น่ะละถ้าญาติไม่ตายก็
ว่าเราจะรู้สึก
ของหาย
เออ
มันจุดเริ่มต้น
เราจะรู้สึกอะไรแบบนี้มาได้กับใครอะไรอย่างเงี้ย
จ้ะ แต่ตั้งแต่วันที่เจอพี่ละออสงกรานต์ปีนี้นะโอ้ย
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างมันเปิด
อืม
ทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดเลย
ให้ เปลี่ยนไปหมด
ใช่
จะว่าอะไรก็ง่ายเจ้านายก็รักงานก็ดีเพื่อนก็รักเพื่อนที่ทำงานก็รัก
นั่นก็น่ะ พูด โอ้ยเจ้าเอ้ยฉันคนโคราชเด้อ
เชื่อไหมว่าเพื่อนเราอ่ะ
<laughs> ฉัน
ที่ทำงานอ่ะวันนี้ก็จะมานะ
ฉัน เออ
วันนี้ก็จะมา
เขาจะได้มาเห็นตัวจริงเสียงจริง
จ้ะ ช่วยไปเยี่ยมเราที่โรงพยาบาลแล้วก็ไปช่วยเราทำความสะอาดบ้านที่บ้านเราที่รอตเตอร์ดัม
อืม อืม
ไม่เอาเงินนะ
อืม
และเรามาทำงานเขาก็ช่วยเราทุกอย่างยกของหนักให้เรา
อืม
จากวันนั้นถึงวันนี้
จนปัจจุบันนี้ก็ยังช่วยเราตลอดตั้งแต่วันเริ่มงานวันแรกจนถึงวันนี้เราได้เพื่อนดีที่ทำงานหนึ่งคน
แล้วเรา
อืม
โอเคนะ เพราะฉะนั้นเด้อน้องกานดา
แล้ว จ้าแล้วก็ได้เพื่อนดีที่เยอรมัน
จ้า
หนึ่งคน
ค่ะ
ได้พี่สาวเกิดมาไม่เคย
คุณอีท ครูอีท
เกิดมาในชีวิตไม่เคยมีพี่สาว
ไม่เคย ไม่มีแบบนี้
ได้พี่สาวพี่ใหญ่นี่แหละ
แบบนี้แบบนี้แบบ
อ่า
ตอนนี้ก็ได้
นี้
ยูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์คน
เพน
ค่ะขอบคุณมาก
เก่งมา
มัน
ค่ะ
<laughs> คนเก่งเราจะต้องดังจะต้องปังแน่
โอ้ขอบคุณหลายๆสาธุ
ไม่ต้องรักฉันจนล้นฟ้าไม่ต้องหาถ้อยคำ
เอาไปด้วยนะคะ
คำหวานหวาน
หวานหวาน
ขอให้เหมือนเดิม
ขอให้เหมือนเดิมขอให้เหมือนเด
ๆขอให้เหมือนเดิ
ิ
ม
มขอให้เหมือนเด
ไม่ต้อง
รักรัก
ิม
รัก
ทำไงนะทำไง
เท่าฟ้
เอาฟ้
รักรักเขาทำยัง
า
า
ไง
แต่ขอ
เมื่อ
ขอให้รัก
ให้รักเท่าเดิม
เดิมไม่ต้องม
ไม่
ขอให้รักเท่าเดิม
ีเพิ่มเต
เพิ่มเติมิ
ม แต่รักไม่น้อยลงไป
ถูกต้อง
ไม่ต้องรักจนชั่วนิรันดร์
ชั่วนิรันด
แต่ว่าฉันนั้นยังหายใจ ขอให้เหมือนเด
ขอให้เหิมือนเดิม
ม
ขอให้
ขอให้เหมือนเดิม
คำแรกจนถึงทุกวัน
ขอให้เหมือน
ให้เหมือนเดิม
นี้ก็ยังมีนะ รักจริงๆรักตลอดไปสามีเราบอก
ขอบคุณ จ้าสามี
น้ำตาคลอแล้ว
ก็อยากจะบอกอีกสัก
สามีเราบอกว่ารักจริงๆรักตลอดไป
นะ จาดี
อย่าพูดใช่ไหมเดี๋ยวร้อง
ทุกวันนี้ก็ยังรักอยู่
เออ
ร้องไห้ง่ายเหมือนกันใช่ไหมกลัวอะไร
เออ นะ นะนะนะน้องกานดา
จ๋า
สุดท้ายก่อนที่จะ ปิดคลิปนี้นะ ขอขอบคุณ น้องสาวที่รักก็คือครูอีท
ค่ะ
จ้า
เรา
ขอบคุณทุกๆคนค่ะ
แม่ปลื้มปิ่ม
อยากได้ภาพตอนนี้อีกทีก็ตอน <laughs> ดู เดี๋ยวก่อนมา
เรามาถึงวันนี้ได้ ตื้นตันตื้นตัน
เออ
ขอบคุณมาก
อยากร้องไห้ด้วยความยินดี
ป้ารัตนาโทรมา
รักเสมอค่ะ
แต่ไม่ได้รับ
นะ
ตื้นตันเนาะ
จบข่าว
รักเสมอ
นะ
ขอบคุณ
เสียง
ขอบคุณ
ซื้อเลข25 ถูกเลยนะ
มามามา
เสียงขอ
ถูก10 บาท
มา
มือหน่อยขอพลังหน่อย
มาขอมือหน่อย
เอา
พี่
เอาเฮงเอาเฮง
มานี่มานี่เอามือเอามือมา
เอาเฮง
เอามือมา
เอาเฮง
เอามือมาหน่อย
เอาเฮงเอารวยเนี่ยดูถูกแล้ว
เฮงรวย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 
ถูก 10 บาท
เอามือ
รวยให้มีโชคมีลาภห
เอามือมาเอามือมา
ถูก10 บาท
มานเหมือนเขา
เอามือมาสะมาเอามือพวกเรามา
ต่อไป
มือของคุณนาย
ถูก 10
เอามือ
คุณนายค่ะ
ยูโรต่อไปนี้ให้ถูก10 ล้านนะทุก
จ้
จ้า 10 ล้าน
คน
า
10 ล้าน10 ล้านทุก
เดี๋ยวใบนี้เราจะ
พลัง
คน
ไปเปลี่ยนใหม่
พลังนี่คือพลังรักนะคะ
โอเค พลังพลังพลัง
ไปเปลี่ยนเอาใบ10 ล้าน
จ้
จ้า
พลังรัก
าจ้าจ้าจ้า
ไปซื้อเลขเยอรมันนะ
อ่า อ่าจ้าจ้า
โอ้ตายตายแล้ว
จ้า
เดี๋ยว
อ่ะ
อ่าอ่า
เราก็จะซื้อฮอลแลนด์เหมือนกัน
อาจจะใช่พี่
อ่าอ่า เอออ่าอ่าโอเค
เดี๋ยวขอเดี๋ยวขอถ่ายรูปนะ
10ล้าน10ล้าน จาก10 บาทเป็น10 ล้าน
อืม
โชคดี25 ปีแต่งงาน
อ๋อ
จ้ะโอเค
เดี๋ยวขอหน่อยขอเลขเด็ด
โอเคโอเคโอเค
ให้ทุกคนรูปคำแล้วเรานึกถึงเอา
เราอาจจะมีบุญต่อกันก็ได้
ขอให้ทุกคนรวย10
ลึกถึง
ล้านทุกคน
ชาสาธุ
เอา
แต่อันนี้เป็นร้อยล้านแล้วเนี่ย
ข่อย ข่อยน้ำเด้อข่อยน้ำ
อันนี้เป็นร้อยล้านแล้วเนี่ย
เอาเดี๋ยวอย่าเออแกจะด่วนเอาไปเบอ
เดี๋ยวถ่ายรูปส่งให้
<laughs> เผื่อเอามีใครโอ้โอ้โอ้
โอ้พ่อแม่
โชคลาภ
โอ้โอ้ไปลงไป
โชคลาภร่ำรวยร่ำรวย
ได้แล้ว10 ล้านนะ
ได้แล้วได้แล้ว10 ล้าน
หกหก เราคิดยังไงจะได้อย่างนั้นนะจริง
เผื่อมีบุญร่วมกัน
จ้าสาธุสาธุ
ๆพลังงานดึงดูด
เดี๋ยว
จ้า
สามี
สิ่งที่ดีมาให้เรา
พลัง
ซื้อลอตเตอรี่กัน
เออใช่ใช่
เออขอไปซื้อด้วยนะ
อันนี้ตรวจแล้วถูกแล้ว
อ่ะเดี๋ยวส่งให้พี่ละออ
ขอให้
เริ่มต้นถูกแค่นี้ต่อไปจะถูกมากกว่านี้ไง
ขอ ยาขอให้บุญตรงนี้สัมพันธ์เรา
งวดนี้ไม่โดนก็โดนงวดหน้าคิดอย่างเงี้ยไว้ทุกงวดงวดละใบพอไม่ต้องเยอะ
อ้าวเดี๋ยวขอพูดอีกครั้งหนึ่งเมื่อครู่นี้มันซึ้งเกินไปครูอีทมา
อืม อืม
มือมาหน่อยขอ
So
อ่ะขอมือ
มือ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งน้องที่รัก
เอาไปตรงนู้น
นะ
ด้วยความยินดีค่ะและเต็มใจรักเสมอ
เรามาด้วยกันรักเสมอ
เขา
รักไม่เปลี่ยนแปลงรักไม่เสื่อมคลาย
อ่ะ ฮะ
ขอบคุณ
ฮะขอบคุณเหมือนกันค่ะ
ขอบคุณ
หนูไม่
อุ๊ยสนุกมากจะถึงบ้านแล้วเนี่ย
ขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ
ขอบคุณขอบคุณ
มองหน่อยสิขอบคุณ
จากนี้
ไม่อยากมองเดี๋ยวน้ำตาไหล
ยาวไกลว้าวดูหมวก
มา มา ขอบคุณ ขอบคุณ
ลงไปถ่ายรูปที่สวยๆกันไหมไป
บอกไม่หรอกไปเหอะ
ไป
เฮ้ยเอ้าไม่ไปเหรอ
ไปกลับ
ส่ง
ไม่อยู่ใกล้บ้านนะ
เออไปก็ได้อะ